วันนี้อากาศเย็นนะคะ วันนี้เราจะทำข้าวต้มกระดูกหมูนี่ซี่โครงหมูซื้อมาล้างทำความสะอาดเนาะแล้วเราก็หั่น คือเขาจะหั่นให้แหละ แต่ว่าไม่เอา ถ้าล้างแบบนี้มันง่ายกว่า เราเปิดน้ำก๊อกเราเอามือลูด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 ล้างมันจะสะอาด
อืม
ก็หั่นตามร่องเนื้อเนี่ย
จ้ะ
หั่นกระดูกหมูเสร็จ รากผักชีนะล้างขูดๆหน่อย
ครับ
นะ แล้วก็ทุบ เปิดน้ำนี่น้ำเดือดแล้วเนาะ
ครับต้มน้ำรอไว้แล้ว
ก็ใส่เกลือไปหน่อย
ใส่เกลือไปในน้ำ
จ้ะ ใครมีเล้งก็ใส่เล้งนะ ใครมีหัวไชเท้าก็ใส่หัวไชเท้าไปด้วยก็ได้น้ำจะได้หวานให้เขาเดือดมีฟองแล้วเราก็ช้อนฟอง แต่ของแม่นี่ต้มแล้วแม่จะใส่ปรุงรสอะไรไปเลยนะ
อ๋อฮะ
เพราะว่าถ้าเราต้มน้ำเปล่าๆเนี่ยน้ำกระดูกมันออกใช่ป่ะ แล้วเวลาเรากินกระดูกหมูมันจะจืดๆไม่รู้นะ
ครับ อ่า
แล้วแต่บ้านใครบ้านมันนะแต่ของแม่นี่จะปรุงไว้เลย
ครับ
เวลาต้มรสชาติมันจะได้อยู่ในกระดูกหมูด้วย
อ่าฮะเมื่อกี้ก็
มันจะทำให้กระดูกหมูอร่อย
ซีอิ๊วขาวนะครับ
นี่พอมันเดือดเป็นฟองงี้นะ เราก็ค่อยๆช้อนมันขึ้นมา
จ้ะ
แบบว่าถ้ามันเป็นแค่ฟองขาวๆอย่าเพิ่งช้อนอ่ะ เพราะว่ามันจะเป็นน้ำซุปออกมาหมด
อ่าอันนี้เราเป็นไข่ๆเนาะ
ช้อนแบบเนี้ย เงี้ย ใช่ อันเนี้ยถ้าเราไม่ช้อนต้มเป็นนานๆ มันก็จะเป็นน้ำมัน
อืมเราเอาออก
จ้ะ
อืมการทำแบบนี้มันทำให้น้ำซุปใสด้วยเนาะ
แต่เดี๋ยวเรา จะเอาข้าวลงไปต้มนะ รอให้กระดูกหมูมันเปื่อยก่อน
จ้ะ
บางคนก็จะทำแค่น้ำซุป แล้วก็เอาข้าวสวยใส่
อือหือ
ก็แล้วแต่เนาะ ถ้าจะชอบเป็นเม็ดๆก็คือหุงข้าวก่อน แต่วันนี้แม่จะทำแบบว่า
จ้ะ ใส่ข้าวสารเหรอ
เอาข้าว ใส่ข้าวสารลงไปต้มเลย
อืม
แล้วก็จะใส่ผงปรุงรสลงไป
นิดนึง
นิดนึง กระดูกหมูเราเนี่ยต้มได้ที่แล้วแหละ เมื่อก่อนที่แม่เคยเห็นนะข้าวต้มที่เยาวราชเจ้าเก่าเลยนะ สมัยเองยังไม่เกิดเนี่ย
อือหือ
เขาจะต้มน้ำอย่างเงี้ย เสร็จแล้วเขาจะเอาข้าวสารเทลงไปเลย
อืม
แต่ว่าเราไม่เอาเนาะ เราจะล้างก่อน
เราล้างหน่อย <laughs> โอเค
ทำใจไม่ได้ เคยถามเขาว่าทำไมเขาไม่ล้างข้าวสารนะ เขาบอกว่าถ้าเอาข้าวสวย ไอ้ข้าวสารเนี่ยใส่ลงไปเลยเนี่ย คือว่าในน้ำซุปอ่ะ มันจะได้ซึมเข้าไปในข้าว
อืม
ถ้ามันเราล้างอย่างเงี้ย มันจะเหมือนว่าน้ำ
เราเอาน้ำธรรมดาเนี่ยซึมเข้าไปแล้ว
ใช่ เขาบอกว่าถ้าต้มแบบนั้นน่ะ มันจะอร่อย แต่ว่าแม่ก็ไม่เห็นด้วยหรอกนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันมีฝุ่นข้าวอยู่
ครับ
แล้วเวลาเขาต้มน้ำเขาก็จะขุ่นๆนะ
อืม
แต่ถามว่าอร่อยไหม อร่อยมาก
อืม
แต่ตอนนี้ไม่รู้เจ้านี้ไปไหนแล้วไม่เห็นอีกเลย
อืม
นี่นะ เราจะเอาข้าวใส่ลงไปเลย จะต้ม แต่ใครจะแบบต้มน้ำซุปแล้วเอาข้าวสาเอาข้าวสวยแล้วก็ใส่น้ำอันนี้ก็ไม่ว่ากันนะแต่ว่าแม่ชอบกินแบบนี้คนนิดนึงนะเพราะว่าข้าวสารเนี่ยเวลามันลงไปในน้ำมันจะ
เอาข้าวสวย ตามชอบ มันจะ ตกเนาะ
ตก
ไปอยู่ก้นหม้อเดี๋ยวมันจะไหม้
ใช่ อันนี้เราก็ต้มไปเรื่อยๆจนข้าวต้มมันสุก
ครับ อันนี้ก็รอข้าวสารสุกเนาะ
ใช่ ข้าวต้มกระดูกหมูของแม่วันเนี้ยนะแม่จะกินกับหัวไชเท้าดองของญี่ปุ่น
ครับ อ๋ออันนี้ก็ซื้อสำเร็จนะ
อ่ะฮะใส่แทนตังไฉ่
อ๋อ ใส่แทนตั้งฉ่าย
เราไม่ต้องใส่ตังไฉ่เพราะตังไฉ่บางทีโอ้โหเค็มมากแต่ใครจะกินกับกระเทียมดองอะไรก็แล้วแต่เนาะ
ครับ
แต่เนี่ยใส่ตังไฉ่อันนี้ยี่ห้อนี้ไม่เคยกินเคยกินยี่ห้ออื่นอร่อยมาก คือต้องกรอบๆมันถึงจะอร่อยถ้ามันไม่กรอบไม่อร่อยนะ
อันนี้คือโรยใช่ไหมไม่ได้ใส่ไปต้มเนาะ
ใส่โรย
หรือว่ากินเป็นเครื่องเคียง อืม
ให้ยินเสียงกรอบนะ
กรอบขนาดแท้
ยี่ห้อนี้ใช้ได้ เค็มไปนิดนึง
อันนี้ที่ซื้อมาจากดองกี้ปะ
ใช่
อ๋อ
ถ้าเราจะใส่แทนตังไฉ่เราก็หั่นบางๆหน่อย แต่อันนี้แม่ว่า จะวางไว้แล้วก็กินใครจะกินก็กิน
อ๋อเป็นเครื่องเคียงไปอยู่ถ้วยข้างๆอืม
ใช่ โอเคข้าวนี่เราก็ต้มได้ที่แล้วเนาะกินได้ละ
ครับ
แล้วเวลาต้มต้องใส่น้ำเยอะๆหน่อย
ก็เติมน้ำเอาตาม
ใช่แล้วแต่จำนวนคนกินเนาะ
ครับ
อันนี้คะเนดูแล้ว น่าจะไม่พอกินเพราะงั้นแม่จะเอาข้าวนี้ใส่อีกหน่อย
ข้าวสวยนะ
จ้ะ
คืออันนี้บ้านเรากินกัน5 คนอืม
เดี๋ยวไม่พอมีเหลือย่อมดีกว่าขาด
แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้ว
ใช่
ง่ายจัง ว้าวมาแล้ว
เราก็จะใส่ พริกไทย ใส่กระเทียมเจียว แล้วก็ใส่ ต้นหอมผักชี
อืม เรียบร้อย
เรียบร้อย ใส่ไชโป๊ลงไปหน่อยก็ได้หรือจะหยิบกินทีหลังก็ได้แล้วแต่อันนี้ใส่ให้ดู
อือหือ
โอเคข้าวต้มกระดูกหมูของเราก็เสร็จแล้วนะคะถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้ด้วยแล้วเจอกันคลิปใหม่ค่ะ
ถ้ามา
ถ้ามา
<laughs> อารมณ์ศิลปินมา
โอเค
หายไปหลายเดือนโอเคครับ
โอเค อ๋อลืมบอกไปถ้าใครชอบแบบมีกลิ่นกุ้งแห้งก็ใส่กุ้งแห้งลงไปต้มได้นะแต่ว่าเราไม่ชอบ
หรือจะปรุงพริกน้ำปลาอะไรก็แล้วแต่เป็นทรงเครื่องไป
ได้ ใช่ อือฮึ